เห็นมีผู้บริหารอะไรออกมารับผิดชอบนะครับ ก็มีทาง ประธานตรวจเงินแผ่นดินคนปัจจุบันเนี่ยท่านออกมาพูดสั้นๆนิดนึงนะครับคงจะไม่ทราบเตรียมการมาหรือยังไงก็ไม่รู้ท่านบอกว่าอย่างนี้ครับ เดี๋ยวท่านจะเรียกอดีตผู้บริหาร นะแล้วก็ผู้บริหารปัจจุบันมาชี้แจงนะครับคือพูดสั้นๆอย่างนี้นะครับ ทีนี้คำว่าอดีตผู้บริหารนี่ท่านก็ไม่ได้พูดว่าเป็นคุณประจักษ์บุญยังนะครับที่เป็นผู้ว่าที่แกเลือกมากับมือ นะแล้วก็บังเอิญ บ้านเราก็มันก็อาจจะมีอะไรนะครับคุณประจักษ์บุญยังความจริงท่านเป็นคนดีมากท่านเป็น ไวยาวัจกร ที่วัดหลวงพ่อโสธรเพราะว่าท่านเป็นคนฉะเชิงเทรานะบ้านเดียวกับท่านประธานชัย ชนะทัพนะครับอินทามานะครับ ทีนี้ ผมเองจริงๆก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ผมก็มาคิดว่าเออจริงๆผมมีส่วนร่วมกับเขา นะมีส่วนร่วมก็คืออะไรครับ คือเมื่อครั้งที่สตงเนี่ยคือสตงเป็นสำนักงาน ที่มันมีประวัติศาสตร์ เยอะครับเยอะ นะเริ่มตั้งแต่ การเลือกผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินคนแรก แล้วก็ ถูกเว้นวรรคไป นะครับเว้นวรรคก็คือประธานตรวจเงินแผ่นดินต้องโทษอาญา ฐานที่ไปใช้วิธีการเลือกที่เหมือนเอื้อประโยชน์ให้การเลือกผู้ว่าการคนแรกนะครับก็คือกฎหมายบอกว่าให้ส่งบัญชีรายชื่อนะฮะ ท่านก็ตีความง่ายๆว่าในเมื่อเป็นบัญชีรายชื่อแล้วไม่ต้องเอาคะแนนคนสูงที่สุดหรอก เอามันไปทั้งรันบัญชีนั่นแหละครับ <laughs> ก็ตีความอย่างนั้นก็ส่งไป เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ได้คะแนนอันดับ สุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นผู้ว่านะครับแต่คนที่มีคะแนนเยอะนะครับกลับไม่ได้เป็นเพราะว่าสวในยุคนั้นก็ตีความ แบบเดียวกันบอกว่าเรามีสิทธิ์เลือกเราเรื่องอะไรต้องไปเลือกเอาตามบัญชีที่เขารายชื่อที่เขาส่งในเมื่อบอกว่าส่งเป็นบัญชีรายชื่อ ก็ถูกต้องแล้วก็เลยใช้วิธีเลือกจากคนใดคนหนึ่งซึ่งมีคะแนนเรียงกันมาห้า สี่ สามอะไรประมาณนี้นะครับของคะแนนนะครับก็ปรากฏว่าเลือกไปอย่างนี้ปุ๊บก็ได้ผู้ว่าท่านแรกมานะครับ สุดท้ายศาล คดีอาญา ก็ตัดสินว่าประธานตรวจแผ่นดินเนี่ยใช้อำนาจหน้าที่ไม่ถูกต้องนะแต่โทษก็ให้รอลงอาญาครับท่านนะครับ ก็แต่ก็ไม่ยังไม่มีพระราชโองการให้ผู้ว่าต้องพ้นนะครับครับนะไม่ยังไม่มีนะครับ ก็ปรากฏว่าคตงชุกยุคนั้นก็ใช้วิธีปิดห้องล็อกกุญแจไม่ให้เข้าอ่ะบอกว่าคุณคุณมาโดยจากประธานที่ไม่ชอบนะเพราะงั้นเข้าไปไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาปัญหาหนึ่งนะมันก็เกิดการเว้นวรรคขั้นตอนหนึ่งอะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นแล้วก็จะมีปัญหาที่ปปช.มีการชี้มูลเรื่อง ทอดกฐิน เรื่องทอดกฐินนี่เทียบแล้วคล้ายๆกับกรณีของท่านอาจารย์ อาจารย์ต้อเรานะ คือทอดกฐินนี่คือพอมีพระราชโองการ ให้นายกรัฐมนตรีนี่รับรับสั่งมาให้เชิญ อดีตผู้ว่าที่ที่ถูกเว้นวรรคไปเนี่ยกลับมาก็คือคุณหญิงจารุวรรณนะครับให้กลับมาทำหน้าที่ดังเดิมเนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีได้กราบเฝ้าวันห้าธันวานะครับแล้วในหลวงมีรับสั่ง ว่าคุณหญิงจารุวรรณเนี่ยเป็นบุคคลที่สามไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจของคตงนะเพราะฉะนั้น จึงเริ่มประกอบกับเมื่อยังไม่มีพระราชโองการให้พ้นจากตำแหน่ง ท่านก็ควรจะต้องกลับมาทำหน้าที่ดังเดิมนะอันนี้นายกทักษิณมีหนังสือ แจ้งมายังประธานตรวจเงินแผ่นดินนะที่ยังอยู่ในขณะนั้นนะครับนะก็คุณหญิงจารุวรรณก็ได้กลับมานะครับก็มาทำหน้าที่ต่อเนี่ยก็มีเว้นวรรคอย่างนี้แหละครับนะทุกอย่างมันก็มีการสะดุดไปบ้าง ทีนี้เมื่อท่าน